วันนี้ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ สวัสดีทุกคนเลย วันนี้ก็จะมา เล่นกัน นี่อันนี้น่าจะเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ น่าจะเป็นตอนสุดท้ายแล้ว เพราะว่ามัน แบบว่ามันจบแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวรอให้เขา เอารถมาก่อน เนี่ยรถมันหายตลอดเลย นี่รถกระบะทุกคนรถปิกอัพ นี่ เสียงอาจจะดังหน่อยนะพัด EP เนี้ย นี่เราจะเอารถไปดิฟกันทุกคน ตอนอื่นเลยขอขึ้นสะพานไปก่อนนะ โอเค นี่เราก็ถือว่าแรงเหมือนกันนะ เรียกว่ากระบะซิ่งได้เลยนะเนี่ย เนี่ยมันชอบไปโฟกัสตรงนั้นตลอดเลย ไปโฟกัสอะไรตรงนั้นเนี่ย แต่มันบอกผมหันมุมกล้องไม่ได้เลยมอดก็ไม่มี นี่เรามาดิฟตรงนี้กันทุกคน นี่ก็สวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้ไม่อยู่กับจอนนะ เฮ้ย ลืมตลอดเลยอะ ว่ายุง โอเคเดี๋ยว ตบหูไปหนึ่งที ไม่ใช่ตบหูที่ตบยุง พูดเพี้ยนอีกแล้ว เอาไมค์ใกล้ๆปากก่อน เมื่อกี้มันจะหลุดนะ เพราะว่าข้างในเขายังทำไม่เสร็จเลยทำไมผมไม่รู้ว่าทำไม เขาต้องทำภาพแปะด้วย รู้ไหมว่ามันไม่สวยอ่ะ มันน่าเกลียดมากเลยอ่ะทำไมเขาทำภาพแปะก็ไม่รู้ โอ้ย นี่ ดิฟได้แล้วทุกคน นี่ ดิฟทุกคนดิฟดิฟดิฟ โอ้ เหมือนจริงมากดิฟเหมือนจริงมาก แล้วก็ถือว่าใหญ่เหมือนกันนะเห็นตัวจอนิดเดียวเอง เฮ้ย นี่ยังดิฟลองดิฟข้างในแล้วทุกคน นี่ ไม่รู้เราชมได้ยินเสียงเปล่านะ เลี้ยวตรงนี้ดิว่ามันเป็นยังไงจะชนไหมชนไหมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ได้ทุกคนไม่ได้ของจริงไง ของจริงอย่าไปเลี้ยวใกล้อย่างงี้นะคะ ยังไงไม่ได้ อย่างนี้ดู นี่อุ้ยดิบได้ด้วยทุกคน เนี่ยกล้องมันไปโฟกัสอย่างนี้ตลอดเลย กากเอ้ย โว้โว้โว้ตึกใหญ่ตึกใหญ่คนตึกใหญ่ ขึ้นไปดูวิวทีหลัง ขึ้นไปดูวิวก่อน แล้วตัวเราก็ say goodbye กัน เดี๋ยวถ้าท่านผู้ชมไม่เชื่อนะว่ามันลงไม่ได้ท่านผู้ชมคงคิดว่าเอ๊ะมันต้องลงได้แน่แต่ผมให้ดู มันลงไม่ได้ ยังเห็นไหม มันไม่มีทางลงทุกคนมันไม่มีทางลงเลย เราเดินสำรวจรอบแล้วกัน โอเคเพราะฉะนั้น วิวมันก็ สูงมาก โอ้เมื่อกี้มันบั๊กอะไร นี่ทุกคน สวยมากเห็นรอบเมืองเลยเนี่ย เราอยู่ข้างล่างโอเคเดี๋ยว โอ้โหมันกางร่มไม่ได้ทุกคนไม่รู้มีมอดที่กางร่มหรือเปล่านะ โอ้ โห ตายสนิท ชอบที่นี่เลย มันไม่ดีอ่ะ มันเก่าแล้วมัน วิ่งออกไปเดี๋ยวนี้ นี่ไม่อยู่ประมาณนี้ กระบะทุกคนกระบะ นี่ มันก็ถือว่าใหญ่เหมือนกันนะรถ สตาร์ทรถ เกเราจะไม่ไปตึกนั้นนะ แล้วทุกคนดูนะครับทุกคนคงเชื่อนะ ว่ามันแบบว่ามันลงไม่ได้ เราจะรถไม่ขึ้นหรอก นี่เลี้ยวแรงเลี้ยวแรงชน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 อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย รถแรงเหมือนกันนะ นี่ก็หัวทีหนึ่ง เลี้ยวเลี้ยวหักๆเดี๋ยวมันจะชน อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยทุกคนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย โอ้ย มาลองชนต้นไม้ดิเป็นไง โอ้ยมันเหมือนของจริงอะทุกคนมันไม่ได้ ถอยหลังดิฟได้ด้วย ก็เดี๋ยวลองแบบว่าถอยหลังแล้วก็ดิฟดูนะ ได้ทุกคนได้ เฮ้ยเสียงอะไรมันลากผืนนะ โอเคสนใจต้องขอลาท่านชมไปเพียงเท่านี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ และเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอลาท่านชมไปก่อน บ๊ายบายครับ กดหยุด Yes 4